งานติดฝ้านะครับ บางท่านอาจจะเห็นตอนที่ติดแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปชมโครงข้างในของเขานะครับผมว่าเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ นะครับ มาชมกันนะครับผม คนอื่นก็หาระดับให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วยิงฉากตรงนี้นะครับผมติดกับผนังนะครับ นี่ แล้วค่อยตั้งหลักตัวนี้นะครับผมเป็น ตัวยึดนะครับผมแล้วก็วิ่งยาวมาอย่างนี้นะครับ นี่ ครับมันจะมีคลิปล็อกนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเขาจะมีคลิปล็อกตรงนี้นะครับผมนี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับนี่
พอเราใส่คลิปล็อกตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็ทำการ ยึดเหล็กอีกตัวหนึ่งนะครับผมโดยที่ตรงนี้นะครับเราจะยิงเป็นริบเบตเพื่อให้ยึดนะครับผมประสานกันให้แน่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมทุกท่านจะทำให้ ยึดแผ่นได้ดีนะครับเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้จะ ง่ายต่อการติดตั้งและก็ค่อนข้างที่จะ ประหยัดงบนั่นเองนะครับผมอันนี้มาให้เบิ่งแบบบางท่านก็เป็นมือใหม่นะครับผมอยากลองศึกษาอยากลองทำเองนะครับผมทุกท่านก็เลยมาให้เบิ่งนะครับอยากจะทำการติดฝ้าอยู่นะครับผมทุกท่านลองดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมทุกท่านวันนี้นะครับจะมาให้เบิ่งรอบๆนะครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับผมซึ่งนี่สั่งมาจาก แอปแอปหนึ่งนะครับผมท่านนี่สั่งมาเป็นม้วนๆแบบนี้เลยนะครับผมม้วนนึงจะตกประมาณ200กว่าบาทนะครับรวมค่าจัดส่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำการติดตั้งไปเลยนะครับ ส่วนการติดตั้งก็บ่ได้ยากไปเลยนะครับผมปูๆไปโลดนะครับผมเพราะว่า ช่องหนึ่งนั้นจะ60พอดีกับร่องที่เรา ทำไว้นะครับผมทุกท่านแล้วก็มายึดอีกทีนึงนะครับผมแล้วค่อย นำกาวมาติดนั่นเองนะครับผม ส่วนกาวที่ติดนะครับผมเนาะเราจะใช้กาวติดสังกะสีก็ได้นะครับผมท่านเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมคือกันนะครับผมท่านนี่เป็นแบบนี้นะครับผมติดไว้เพื่อบ่ให้ช่องเขาห่างกันเกินไปนั่นเองนะครับผมบางคนบางท่าน บอกว่าบ่ติดได้บ่นะครับผมแต่ว่าถ้าบ่ติดนะครับผมช่องจะห่างเกินไปจะทำให้ความเย็นไม่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าใครอยากทำการติดตั้งฉนวนกันความร้อนนะครับ นี่ครับ ส่วนติดตั้งเสร็จนะครับผมเราก็ยิงแผ่นเรียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมเราทำการอุดโปรให้เรียบร้อยนะครับผมทุกท่านต่อไปก็ทำการขัดนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับผมเราทำการทาสีนะครับผมทุกท่านจะให้เนียนเรียบยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับห้องนี้จะใช้ออกเป็นสีไข่ๆนะครับผม นี่ครับพอติดตั้งเสร็จนะครับผมทุกท่านทาสีก็จะแจ่มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ติดตั้งหลอดไฟให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับติดคิ้วติดม็อบเข้าไปนะครับผมสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับผม แล้วก็ให้ช่างนะครับมาติดแอร์แบบนี้นะครับผม เย็นสบายหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับห้องนี้นะครับผม ขอบคุณครับ